ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยนะ ฝึกการปฏิบัติเนี่ยนะ มันเหมือนเราได้แต่เปลือก เราไปนั่งสมาธิเราก็ไปเพ่งเอา เดินจงกรมเราก็ไปเพ่งร่างกาย ความรู้สึกตัวไม่มี เรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่เข้าใจยากมาก อย่างเวลาเราปฏิบัติเนี่ยนะ เราพุทโธ พุทโธ พุทโธ เราไปเพ่งจ้องพุทโธ อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกตัว หรือเราหายใจออก เราหายใจเข้า เราไปเพ่งลมหายใจ ไปเพ่งร่างกายที่หายใจ อันนี้ก็ไม่ใช่รู้สึกตัว หรือว่าเราปฏิบัติไปนะ เราเดินจงกรม เรานั่งสมาธิเนี่ย แต่ใจเพ้อ ใจไปฝันฝันคิดคิดนึกนึกเอา ไปหลงหลงเอา ตรงนี้ก็ไม่ได้เรียกว่ารู้สึกตัว ฉะนั้นจิตที่มันรู้สึกตัวเนี่ย มันเป็นสภาวะที่ทำยากมาก ส่วนใหญ่นักปฏิบัตินะ เวลาเราเริ่มจะปฏิบัติเนี่ย มันก็จงใจ ถ้าเราไม่เห็นว่ามันจงใจ ไม่เห็นว่าจิตมันไหลไปกับอารมณ์กรรมฐานนะ มันก็ยังไม่รู้สึกตัว นั้นตัวเนี้ยอยากให้พวกเราค่อยๆใส่ใจให้ดีๆ จริงๆจะเห็นตัวนี้ง่ายนะ ถ้าเราเริ่มจากการฝึกสติมันจะง่าย ฝึกสติที่เห็นง่ายๆนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนะ อันแรกเลยคือดูร่างกายหายใจออก ร่างกายหายใจเข้า คนละตัวนะ กับที่เราไปเพ่งจ้องลมหายใจ ร่างกายหายใจออกก็รู้ ร่างกายหายใจเข้าก็รู้ ร่างกายหายใจออกยาวก็รู้ว่าร่างกายหายใจออกยาว ร่างกายหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าร่างกายหายใจเข้ายาวนะ เราฝึกรู้ไปอย่างเงี้ย ถ้าเราฝึกรู้ถูกนะ ต่อไปเราหายใจออกเนี่ย ร่างกาย หายใจออกไปสติมันจะเกิดขึ้นเอง ร่างกายหายใจเข้ามันก็จะสติเกิดเอง อันนี้เป็นกรรมฐานที่เรียกอานาปานสติ ซึ่งหลวงพ่อประโมทท่านถนัด แต่ว่าคนไม่ถนัดก็ไม่เป็นไร มันมีกรรมฐานเยอะ อย่างตัวที่ดูง่ายๆนะ ดูร่างกายเคลื่อนไหว ร่างกายหยุดนิ่งนะ ร่างกายเคลื่อนไหว ร่างกายหยุดนิ่ง ร่างกายคู้ ร่างกายเหยียด ร่างกายกระดุกกระดิกเนี่ย คอยรู้สึกไป ตัวนี้เป็นกรรมฐานที่ค่อนข้างเหมาะกับพวกเราคนเมืองนะ พวกเราคนเมืองมันชอบคิด บางทีให้ไปดูสภาวะทางนามธรรม บางทีมันดูไม่ได้ ต้องมาดูของที่มันหยาบหน่อย